สิงห์บุรี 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 สิงห์บุรี
พ่อเป็นดังสายธารกว้างใหญ่ แม่ดังพงไพรคอยเกื้อกูลกันมา
แผ่นดินนี้มีน้ำและป่า อุดมสมบูรณ์ล้ำค่า ให้พึ่งพิงทำกิน มานานบ้านเรามีพ่อเป็นเสาหลัก ทำงานเหนื่อยนักไม่เคยพักสักวันยังมี แม่อยู่เคียงข้างกัน แม่ ผู้อยู่เป็นพลังไม่เคยห่างไกล
แม่คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน
จะกี่รอยเท้าที่ไป เหงื่อพ่อที่ลังริน
ทั่วทุกถิ่นมีแม่ติดตามไม่หวั่นไหว
แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้าหนักหนาแม่พร้อมจะใส่ใจ
แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
รักของแม่สองทางที่สดใส
ให้อยู่ร่มเย็นมานาน แม่คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน
จะกี่รอยเท้าที่ไป เมื่อพ่อที่ลังริน ทั่วทุกถิ่นมีแม่ติดตามไม่หวั่นไหว
แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้า หนักหนา แม่พร้อม
จะใส่ใจแม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล รักของพ่อเปรียบดังเสาหลัก ในใจ รักของแม่เกื้อกูลหนุนอยู่ คู่กัน เป็นมิ่งขวัญของชาวไทย
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรง ได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
ความเจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้พี่น้องชาวสิงห์บุรีที่เคารพรักท่านท่านรู้ไหมว่าพระเจ้าแผ่นดินเสด็จพระราชดำเนินมาสิงห์บุรีถึงเจ็ดครั้งเจ็ดคราแต่ได้มาสร้างความเจริญมาสร้างสิ่งสำคัญให้กับพี่น้องชาวสิงห์บุรีอย่างมากมายพระองค์ท่านไม่เคยทำร้ายประชาชนไม่เคยทำลายประเทศชาติเพราะฉะนั้นมีแต่สร้างรากฐานเอาไว้ให้พี่น้องประชาชนและลูกหลานชาวไทยทั้งแผ่นดินพี่น้องวีรชนสายเลือดบ้านอาจารย์ เรารักในหลวง พี่น้องชาวสิงห์บุรี ไม่ฟังเลยแสดงว่าอ่อนแรงหน่อยใจหน่อยขอเสียงหน่อยพี่น้องชาวสิงห์บุรี พี่น้องชาวสิงห์บุรี นี่นะครับไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยเดินมาทั้งหมดไม่ต่ำกว่าสามสี่กิโลเราไม่มีการเหน็ดเหนื่อยครับ
ขอเป็น ข้ารองบาททุกชาติไป
คือแสดงพลังคือพลังบริสุทธิ์ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องชาวตลาดสิงห์บุรีครับ
มอบชี วิต ด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า
ที่ท่านได้ยินเสียงนี้พี่น้องคนไทยเชื้อสายจีน
รอยแรงเท่าไร
น่ารักมากๆนี่นะครับจงรักภักดีถึงมีคัวามเจริญรุ่งเรืองค้าขายและก็ร่ำรวยในพื้นแผ่นดินไทยเพราะว่าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเราคุ้มครองแผ่นดินโดยธรรมเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมขอเสียงดังๆเลยครับพี่น้องชาวสิงห์บุรี
จะขอ จงร ก ภักดี จะขอจงรัก ภักดี ทุกชาติไป
และก็จุดยืนเท่านั้นว่าเราจะต้องปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเราให้สืบทอดต่อไปเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้เราภาคภูมิใจที่เรามีความเป็นไทยมาถึงทุกวันนี้เรามี
ไม่ได้เดี๋ยวท้องหล่น
สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม
คนไทยที่แท
พี่น้อง้
รู้ดีในหัวใจ
ชาวสิงห์บุรี
เรื่องราวอันมากมายที่ทรง
พี่น้องชาวสิงห์บุรี ไปมา
ได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
พี่น้องชาวสิงห์บุรี
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
ที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ทุกทุกท่านเลยนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาขยับเข้ามานึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พระองค์ท่านนั้นได้สร้างคุณูปการมาตั้งแต่ครั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน กว่าเจ็ดร้อยที่เราได้ซุกหัวนอนนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ประเทศไทยของเราก้าวเดินก้าวย่างกันมากว่าเจ็ดร้อยปีกว่าจะมีวันนี้ และทุกช่วงเวลาของเรานั้นในแผ่นดินสยามหรือว่าแผ่นดินไทยของเรานั้น ได้มีสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ปกปักรักษาและเป็นผู้นำของประเทศมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีผืนแผ่นดินไทยตราบนั้น
ไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็น หลักนำหัวใจ
เชิญมาให้เต็มบริเวณศาลากลาง รอสอร้อยสามสิบพี่น้อง
ในหล
ขณะนี้
วงของแผ่น
ทั่วโลก
ดิน
ได้รู้ว่า
หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่ง
พี่น้อง สายเลือดน้อง สายเลือดวีรชน
ใหญ่
บางระจันสิงห์บุรี
หยด
มาเลยครับ
น้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน
เรามาพร้อมๆกันที่ ตรงนี้
ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่
เป็นที่ วีรชนของพวกเรา ปกป้อง ผืนแผ่นดิน
อาจแผ้วพา
เอาไว้ให้เรา
น
มีที่อยู่ที่ทำกินขนานนามเป็นพระมหากษัตริย์ของโลก
ดิน
พี่น้องครับ
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา
วันนี้วันดี ที่ในหลวงรัชกาลที่ห้า
แสนนา
ประกาศเลิกทาสเรามีความเป็นอยู่ที่ดี
น ตั้งแต่เล็ก
เราคิดทำมาหากิน
จนโตจำได้ทุกอย่า
พี่น้องชาวสิงห์บุรีที่เคารพรักทุกท่าน
ง
ใต้ร่มพระบริบา
ทุกคน ถามใจตัวเอง
ลสุขสราญ
ขอเชิญนะครับขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เพื่อแสดงพลังและแสดงออกถึงความจงรักศาลากลางหลังใหม่หลังหลังหลังเก่าหลังเดิมของเราแห่งนี้ที่ท่านได้มองเห็นนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณและก็มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวสิงห์บุรีของเรามาแต่ครั้งอดีตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่พวกเราทุกคนจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและบอกให้กับชาวโลกได้รับรู้ว่า ประเทศไทยคนไทยและคนสิงห์บุรี เราจะรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยชีวิตครับพี่น้องครับ
ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบา
ชาวสิงห์บุรี นี่นะครับวันนี้พี่น้องครับที่อยู่ด้านหลังเดินมาเลยครับ วันนี้เราไม่ต้องแอบนะครับ เราจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม
มีทุกอย่างที่ดี
เราจะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวแบบนี้สมเด็จพระเจ้าอู่ทองสร้างแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรักษาแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างกรุงธนบุรีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างความเจริญนานับประการให้กับผืนแผ่นดินไทยในหลวงรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้สร้างสิ่งต่างๆ
พี่น้องชาวสิงห์บุรี ชาวสิงห์บุรี ชาวสิงห์บุรี
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเราจะรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยชีวิตครับพี่น้องครับ
ตอนนี้นะครับด้านบนเวทีนะครับเราให้ผู้ต่อแถวจะไปอยู่ด้านนอกทั้งหมดนะครับบนเวทีก็จะว่างเปล่าเราจะเคารพธงชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับตอนนี้ที่ใคร ชาวอำเภอท่าช้าง ชาวอำเภอค่ายบางระจัน อำเภอบางระจัน อำเภออินบุรี อำเภอเมือง พี่น้องชาวสิงห์บุรี นี่นะครับพี่น้องวันนี้ในประเทศไทยถึงได้เดินทางมาถึงวันนี้ได้เพราะว่าประเทศไทยเรามีพระเจ้าแผ่นดินผู้ครองแผ่นดินโดยธรรมเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม พี่น้องครับวันนี้เรารวมพลังเป็นหนึ่งมาด้วย
เราจะร่วมกันปกป้องสถาบันที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดยาวนานจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะขอนำทุกท่านนะครับไป เยี่ยมชมนะครับว่าในส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีนี้พระราชกรณียกิจที่สำคัญที่พระองค์ท่านนั้นเคยเสด็จพระราชดำเนินนะครับถือว่าการเสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสิงห์บุรีนั้นนับเป็น มหามงคล
หลายครั้งนะคะหกเจ็ดครั้งนะคะในสิงห์บุรีของเรา
อย่างยิ่ง ใช่ครับอาจารย์งามใช่
เรื่องราวของเมืองสิงห์บุรีเข้าสู่การพัฒนาแบบรูปแบบใหม่นะครับก็คือทั้งเมืองสิงห์ทั้งเมืองคง
กำหนดการคร่าวๆก่อนที่จะถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาเมื่อถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานั้นเราจะร่วมกันนะครับ ร่วมร้องเพลง เพลงเคารพธงชาติร่วมกันหลังนั้นก็จะมีบทเพลงอยู่สามบทเพลงซึ่งทาง ผู้เกี่ยวข้อง
ใจให้กับพวกเราได้ฟังกันพี่น้องประชาชนครับ
ตัวจริงเสียงจริงเลย
ช่วงนี้ตัวจริงเสียงจริงที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญพี่อ๋อยครับพี่กุลพงษ์ธรรมโชติครับเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่อ๋อย
เชิญค่ะ
พี่รู้สึกยังไงครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อคราวที่พระองค์
เลยค่ะ ผมพูดไม่เก่ง ที่คนเยอะๆผมไม่เคยพูดเลย ผมอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะบังเอิญ
ครับท่านก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์
คุณทุกคนที่ ที่ผมเห็นนะ ผมกุลพงษ์ธรรมโชติครับลูกตะแหย่ลิจงบางรายนี่เอง วันนั้น พ่อผมคงไม่มีโอกาสเข้าไปเข้าเฝ้าหรอก ถ้าในอำเภอในวันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรจำไม่ได้ละเป็นคนไปหาพ่อผมที่บ้าน บอกว่า ลุงทูลเกล้าถวายตังพระเจ้าอยู่หัวไหม วันนั้นผมอยู่ด้วยผมยังเป็นเด็ก พ่อก็อยากอะก็อยากจะทำ แล้วพอถึงวันที่พระองค์ท่านเสด็จมาจริงๆผมขออ่านในนี้นะเพราะว่า มันจะได้เป็นไกด์ด้วย ตอนที่พระองค์เสด็จมา มีคนไปถวายตังกันเยอะไม่ใช่แค่พ่อผมนะครับเป็นแถวเลยล่ะ โชคเข้าข้างพ่อผมตาบอด ก็เลยได้สิทธิพิเศษ ที่จะได้เข้าเฝ้ารู้สึกจะเป็นคนต้นๆนะครับ พอพ่อผมเข้าไป ก็พอไปถึงพระเจ้าอยู่หัวท่านท่านอยู่บนพระพาที่ประทับ พ่อผมก็นั่งลงคุกเข่าเพราะว่าเขาสั่ง พ่อผมก็จูงพ่อเข้าไปด้วย พระองค์ท่าน ก็เห็นว่าพ่อผมตาบอด ก็ ลงลงย่อย่อย่อพระองค์ลงมานะครับแล้วก็ ถามพ่อผมว่าเป็นอะไร พ่อผมก็บอกว่าอ๋อตาไม่เห็นหรอก พ่อผมพยายามที่จะพูดราชาศัพท์ กับพระเจ้าอยู่หัว แต่ว่า ท่านบอกว่าไม่ต้องหรอก พูดธรรมดานี่แหละ แล้ววันนั้น ท่านก็ถามว่าทำไมต้องมาถวายตังค์นั้นด้วยล่ะ พ่อก็บอกว่าที่บ้านไม่มีใครเป็นข้าราชการ อยากจะช่วยแผ่นดิน แล้วพ่อท่านก็ถามพ่อผมว่า ทำไมถึงตาบอดล่ะ แล้วพ่อผมก็ตอบว่า เจ้าปลวกมันเข้าตา พระองค์ท่านก็นิ่งนะว่าเจ้าปลวกมันคืออะไรหรือท่านอาจจะรู้ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าตอนนั้น ผมก็เดาว่าท่านคงไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกว่าเจ้าปลวกมันคืออะไร แต่ที่ประทับใจ ที่สุดก็คือ ท่านพยักหน้าให้ คนที่ทำงานในวังเข้ามานั่งใกล้ๆแล้วก็บอกกับพ่อผมว่า ไอ้บอกกับพนักงานในวังว่าจดรายละเอียดคนคนนี้ไว้ทั้งหมด แล้วก็บอกกับพ่อผมว่า วันไหนเดือดร้อน ไปหาชนะ เป็นคำพูดที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดอะ ผมก็เลยกลายเป็นคนประมาท บ้าๆบอๆไปถามเรื่องของผมเอง เพราะว่าผมมั่นใจว่าวันใดก็ตาม ที่ผมเดือดร้อน ผมสามารถเข้าไปบอกกับพระองค์ท่านได้ว่าตอนนี้เดือดร้อนแล้ว ความประทับใจ ตัวนั้น มันเยอะจริงๆแต่วันนี้ผมมาเห็นเนี่ยผมโอ้โห ภูมิใจภูมิใจครับ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจนะครับเชื่อว่าทุกสิ่งนั้น
กรุณาธิคุณพวกเราจะจดจำในสิ่งเหล่านี้เอาไว้ในใจของเราลึกๆตลอดเวลา วันนี้ไม่ต้องแปลกใจและไม่ต้องตั้งคำถามว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวง
เพราะ
ทำไมคนชาวสิงห์บุรีอย่างพวกเราจึงรักในสถาบัน และทำไมคนไทยถึงไม่ยอมให้ใครมาทำลายสถาบันและจาบจ้วงสถาบันโดยเด็ดขาดเพราะนี่คือสิ่งที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านและวันนั้น ในอดีตเมื่อพระองค์ได้เสด็จมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้น พระสงฆ์นิกรชาวสิงห์บุรีของเราได้รับเสด็จอย่างใกล้ชิด พระองค์ทรงสั่ง ว่า ดูแลฉันอย่างดีแล้วต้องดูแลพระสงฆ์นิกรของฉันเป็นอย่างดีด้วย ในวันที่พระองค์ทรงเสด็จมาเปิดอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันผมเชื่อเหลือเกินว่าดวงวิญญาณของวีรชนค่ายบางระจันและพี่น้องเราชาวสิงห์บุรีจะจดจำได้ในสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ